วีซ่าทำงานในอเมริกา แล้วก็ปัจจุบันยังใช้กรีนคาร์ดอยู่จะเหลือแค่ 9 เดือน รอไปจนถึง October ก่อนที่จะเริ่มงานได้อาจจะเสียโอกาสในการยื่นในครั้งแรก EB2 NIW นะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้WOWnderful นะคะ จะเอาประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้วีซ่าทำงานในอเมริกาหลากหลายประเภทมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนว่า WOWnderful เองเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นทนายนะคะ สิ่งที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเกิดจากประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็ประสบการณ์ของคนรอบๆค่ะภาพรวมคร่าวๆสำหรับเราเองนะคะ ปัจจุบันเนี่ยทำงานด้วย Green Card ชนิด EB2 NIW อยู่ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นมาจากตัว OPT F1 เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ยื่นตัว STEM OPT Extension นะคะ แล้วช่วงนั้นเนี่ยก็มีการยื่น H-1B ด้วย แต่ว่าไม่ผ่าน Lottery ค่ะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องยื่น Green Card ด้วยตัวเอง หลังจากนั้นก็เลย Self Petition EB2 NIW นะคะ แล้วก็พอได้ Green Card เนี่ยก็เปลี่ยนจากตัว STEM OPT มาเป็น Green Card ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันยังใช้ Green Card อยู่ เริ่มกันที่วีซ่าแรกเลยนะคะ ก็คือวีซ่า OPT หรือว่า Optional Practical Training ค่ะ OPT เนี่ยจะเป็นวีซ่าที่เพื่อนๆจะได้พ่วงมากับ F1 วีซ่าในการมาเรียนที่อเมริกาค่ะ ต้องบอกว่า OPT เนี่ยนะคะเป็นวีซ่าที่ได้ per education level แปลว่าถ้าเพื่อนๆได้ปริญญาโท ก็จะได้ OPT 1 ครั้ง ถ้าไปเรียนต่อเอกก็จะได้ OPT อีก 1 ครั้งค่ะ OPT เนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ทั้งหมด 12 เดือนด้วยกัน ถ้าเกิดว่าใครที่เรียนทางด้าน Art หรือว่า Business นะคะ ไม่ได้อยู่ในสาย STEM เนี่ย ก็จะมี OPT เพียงแค่ 12 เดือนเท่านั้น แต่ว่าใครที่อยู่ในสาย STEM นะคะ ก็คือ Science Technology Engineer แล้วก็ Math เนี่ย จะสามารถยื่นสิ่งที่เรียกว่า STEM OPT Extension ได้ ซึ่งนั่นก็คือการขอต่ออายุจาก OPT เพิ่มอีก 24 เดือนหรือว่า 2 ปีนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในสาย STEM นะคะ สามารถทำงานโดยการใช้ OPT ได้ทั้งหมด 3 ปีด้วยกัน คราวนี้เนี่ยเรากลับมาที่ส่วนแรกของ OPT ก่อนก็คือ OPT 12 เดือนที่ทุกคนได้กันเนี่ยนะคะ ต้องบอกก่อนว่า OPT เนี่ยก็จะใช้ได้ทั้งหมด 2 รูปแบบด้วยกันก็คือ pre-completion OPT หรือว่า post completion OPT ค่ะ pre-completion OPT ก็คือการใช้ OPT ในช่วงที่ยังเรียนอยู่ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆไปสมัคร internship หรือว่า co-op program นะคะ ก็สามารถใช้ pre-completion OPT ได้ เพียงแต่ว่าถ้ามีการดึง OPT มาใช้ก่อนการเรียนจบเนี่ย พอหลังเรียนจบนะคะ เราจะต้องถูกหักเดือนจำนวนเดือนเหล่านั้นไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น เราใช้ในการทำ internship ไปแล้วทั้งหมด 3 เดือน พอหลังจากเรียนจบนะคะ post completion OPT ก็จะเหลือแค่ 9 เดือนเท่านั้นค่ะ คราวนี้เนี่ยยังมีอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากทำ internship หรือว่า co-op program โดยไม่ใช้ pre completion OPT ค่ะ สิ่งนั้นเนี่ยเรียกว่า Curricular Practical Training หรือว่า CPT นั่นเอง เป็นการลงทะเบียนเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะมีโอกาสไป ฝึกงานหรือว่าทำงานที่บริษัทอื่นๆได้ คราวนี้เนี่ยในการลงทะเบียนเรียนเราจะต้องเสียค่าเครดิต ซึ่งก็จะต้องมาดูว่า internship ที่เราไปเนี่ยเป็น paid หรือว่า unpaid แล้วมันคุ้มกับการจ่ายเครดิตนั้นไหมนะคะ แต่ก็อยากบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ถ้าเกิดว่าได้ทำ internship ระหว่างที่เรียนค่ะ และอีกหนึ่งอย่างสำหรับ CPT ก็คือแล้วแต่มหาวิทยาลัยด้วย บางทีมหาลัยเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้ support เรื่องนี้ก็จะไม่มีโปรแกรม หรือว่าเครดิตที่เราสามารถลงทะเบียนเรียนได้ ก็อาจจะต้องมีการปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาหรือว่าที่โรงเรียนด้วยนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เรียนจบแล้วนะคะ ก็เริ่มใช้ OPT แล้ววีซ่าถัดไปที่นิยมกันมากเลยก็คือ H-1B ค่ะ H-1B เนี่ยเป็นวีซ่าที่เป็น employer based นะคะ หรือว่าเป็น employer sponsor นั่นเอง แปลว่าบริษัทของเราเนี่ยจะต้องเป็นคน support แล้วก็ยื่นให้เราค่ะ ใน H-1B เนี่ยไม่ใช่ว่าใครยื่นแล้วก็ได้เลยนะคะ อันนี้จะต้องไปผ่านรอบของ Lottery ก่อน ซึ่ง Lottery เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงและว่าใครที่จะมีโอกาสผ่านรอบ Lottery นี้ไป ในการจับ Lottery จะมีอยู่ 2 ส่วนหลักๆนะคะ ใน part แรกเนี่ยเขาจะจับเฉพาะคนที่มีปริญญาเอกค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการจับรอบที่เป็นของบุคคลทั่วไปตั้งแต่ปริญญาโทหรือว่าปริญญาตรีก็ตาม คราวนี้เนี่ยปอเอกที่ไม่ได้ผ่านรอบแรกนะคะ ก็จะถูกนำชื่อเนี่ยไปรวมกับรอบที่ 2 แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้ในรอบที่ 2 ด้วย แต่คราวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าโอกาสที่จะได้ H-1B เนี่ยขึ้นอยู่กับดวงเลย หลังจากที่จับฉลากได้แล้ว สมมุติว่าเราได้รับคัดเลือกว่าเรามีสิทธิ์ยื่น H-1B นะคะ ก็ให้ทำงานร่วมกับทนายของที่บริษัทได้เลย เพื่อที่จะทำ application package แล้วก็ส่งไป approve อีกทีหนึ่ง คราวนี้เนี่ยแม้ว่าเราจะ approve ได้รับ approve H-1B แล้วไม่ได้แปลว่าเริ่มงานได้เลยนะคะ วันเริ่มงานเนี่ยจะต้องตาม USCIS fiscal year นั่นก็แปลว่าเราจะเริ่มงานได้เฉพาะตอนต้น October เป็นต้นไปค่ะ ในการจับ Lottery นี่อยู่ในช่วงไหนของปี ก็คืออยู่ในช่วงประมาณสิ้นเดือน March ถึงต้น April นะคะ แล้วแต่ปี คราวนี้พอเราได้รับ เลือกผ่าน Lottery วีซ่าปุ๊บ เราจะมีเวลาประมาณ 3 เดือนนะคะ ในการ submit package ทั้งหมด แล้วพอเขา approve เสร็จแล้วเนี่ยอาจจะเป็น approve ตอนช่วง June หรือ July นะคะ เราจะต้องรอไปจนถึง October ก่อนที่จะเริ่มงานได้ค่ะ นั่นก็แปลว่าถ้าใครที่ใช้ OPT อยู่เนี่ยนะคะ จะต้องมั่นใจด้วยว่าในช่วงที่เราจะรอ H-1B activate เนี่ย เราอ่ะจะต้องมี OPT ที่ครอบคลุมในช่วงนั้นด้วย ยกตัวอย่างกันง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเริ่มงานตอนต้นปีอย่างเช่น January 2024 นี้นะคะ รอบแรกที่จะยื่น H-1B ได้ก็คือตอนช่วงของ March 2024 ถ้าเราไม่มีโอกาสยื่นในปีนี้นะคะ เราอ่ะจะต้องไปยื่นอีกทีปีหน้าก็คือเป็น March 2025 ซึ่งแปลว่าเราใช้ OPT ไปแล้วทั้งหมด 1 ปีกว่าๆ ถ้าเรายังไม่ได้ในรอบที่ 2 อีกนะคะ รอบสุดท้ายที่เราจะยื่นได้ก็จะเป็น March 2026 นั่นก็เป็นเพราะว่าเรายังมี OPT ในปี 2026 อยู่ แต่ว่าถ้าจะไปยื่น H-1B อีกครั้งตอนปี 2027 ตอนนั้นเนี่ยก็คือไม่มี OPT อยู่แล้วนะคะ จะต้องหาวีซ่าอื่นๆมาแทนการใช้ OPT ค่ะ คราวนี้สำหรับคนที่เข้าทำงานตอนต้นปีนะคะ ในหลาย ๆ บริษัทเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาต้องการให้เราทำงานให้ครบ 1 ปีก่อนนะคะ ถึงจะมีโอกาสยื่น H-1B หรือว่าบริษัทเนี่ยจะสปอนเซอร์ H-1B ซึ่งก็แปลว่าถ้าใครที่ทำงานหรือว่าเข้าทำงานใกล้เดือน March มากๆเนี่ยก็อาจจะเสียโอกาสในการยื่นในครั้งแรกไป และที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่ทำงานสาย academic นะคะ อาจจะเป็น postdoc program หรือว่า research ที่อยู่ในมหาลัยนะคะ ไม่ต้องผ่านรอบ Lottery ค่ะ สามารถยื่น H-1B application โดยตรงได้เลย ในการได้ H-1B 1 ครั้งเนี่ยจะมีอายุอยู่ที่ 3 ปีนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะขอ extension หรือว่า renew H-1B ได้อีก 1 ครั้งนะคะ ซึ่งนั่นก็คือบวกไปอีก 3 ปีก็จะใช้ H-1B ได้ทั้งหมด 6 ปี แต่ความยากเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่การ renew นะคะ ความยากเนี่ยคืออยู่ที่ว่าเราจะมีโอกาสผ่าน Lottery หรือเปล่าค่ะ คราวนี้สำหรับใครที่ไม่ได้ผ่านรอบ Lottery มาปี 2 ปีแล้วนะคะ หรือว่า OPT ใกล้จะหมดแล้ว หรือแม้กระทั่งได้ H-1B แล้วเนี่ย ตัวเลือกที่ดีมากๆ เป็นตัวเลือกถัดไปก็คือการยื่นกรีนการ์ดค่ะ ในรูปแบบ common ปกติของ Green Card เลยก็จะมี 3 แบบหลักๆ เนาะ ไม่ว่าจะเป็น Family Based นะคะ หรือว่าจะเป็น Employment Based Employment Based เนี่ยก็คือ Green Card ที่มาจากโปรไฟล์ของเราหรือการทำงานนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องสปอนเซอร์หรือไม่สปอนเซอร์โดย Company ค่ะและอันที่ 3 ก็คือ Lottery Green Card ค่ะ ไปในส่วนแรกของ Family Based Green Card ก็คือการยื่น Green Card ผ่านทางการแต่งงานกับ US Citizen นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมี parents หรือว่ามีลูกที่เป็น citizen เนี่ยก็สามารถยื่นขอ Family Based Green Card ให้เราได้ ประเภทที่ 2 ก็คือตัว Lottery Green Card นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใน description ค่ะ อันนี้เนี่ยในช่วงที่เราจะสมัครเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ October นะคะ หลังจากที่เราสมัครไปแล้วเนี่ย ก็จะผ่านรอบ Lottery เช่นเดิม ก็คือมีการรอนิดนึงว่าเราจะผ่านรอบ Lottery ไหมนะคะ เขาจะประกาศกันอยู่ที่ช่วง April May แถวๆนั้นนะคะ ในแต่ละปี คราวนี้ถ้าเขาประกาศว่าเราได้รับเลือกผ่าน Lottery เนี่ยนะคะ เราก็ยื่น application package ตามที่เขาบอกมาได้เลยว่าเขาต้องการจะใช้อะไรบ้างค่ะ อันนี้เนี่ยอยากบอกว่าเห็นคนไทยได้จริงๆนะคะ แล้วก็เห็นหลายๆคนที่มาอเมริกาแล้วก็ได้ Lottery วีซ่าก็เยอะเหมือนกันค่ะ ไปในส่วนสุดท้ายเป็นส่วนที่ซับซ้อนที่สุด แต่ก็เป็นส่วนที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับคนที่มาเรียนที่อเมริกาค่ะ นั่นก็คือ employment based green card ค่ะ ต้องบอกก่อนว่า employment based green card นะคะ มีหลายประเภทมากๆค่ะ แล้วเราก็จะเห็นตัวหนังสือที่เรียกว่า EB นั่นก็คือ employment based นะคะ ไปเริ่มกันที่ EB1 ก่อนเลย EB1 นะคะก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีความโดดเด่นหรือว่า extraordinary จริงๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็น sub ย่อยอีก 3 ประเภทก็คือ EB1A นะคะ EB1B แล้วก็ EB1C ค่ะ EB1A นะคะก็เกี่ยวกับแบบเป็น professional range ต่างๆ ที่สามารถสมัครได้เลย คือไม่ว่าเราจะทำงานอะไรแต่เรามีความโดดเด่นทางสายวิชาชีพของเรานะคะ สามารถยื่นผ่าน EB1A ได้โดยที่ไม่ต้องใช้สปอนเซอร์ค่ะ ก็แปลว่าไม่เกี่ยวว่าจะทำงานที่นี่หรือทำงานที่ไหนก็สามารถยื่น EB1A ได้สำหรับ EB1B ก็คือประเภทที่จะเกี่ยวข้องกับ researcher หรือว่าตัว scholar ทุกคนนะคะ อันนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่มี publication หรือว่ามี book chapter มี citation สูงๆนะคะ ก็สามารถยื่นอันนี้ได้เพียงแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะต้องใช้สปอนเซอร์หรือว่าให้ company เป็นคนยื่นให้ค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือตัว EB1C เป็น manager level ที่ทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วต้องการจะย้ายเข้ามาทำงานในประเทศ US นะคะทีนี้ในการยื่นทั้ง 3 ประเภทเนี่ยก็อยากแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆลองไปถามทนายดู หรือว่าปรึกษาทนายก่อนว่าเราเหมาะสมกับประเภทไหน แล้วก็มีโปรไฟล์มากพอที่จะยื่นในประเภทนั้นๆได้หรือเปล่าค่ะสำหรับ EB2 นะคะ ก็แบ่งย่อยออกมาเป็น 3 ประเภทเช่นเดิมก็คือ A B แล้วก็ C นะคะ A เนี่ยก็คือคนที่มี advanced degree ตั้งแต่ปโทปเอกนะคะ แล้วก็คืออันที่ 2 ก็คือ B เนี่ยจะเป็นคนที่มี exceptional ability หรือว่าคนที่มีความสามารถพิเศษต่างๆ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า A กับ B เนี่ยนะคะ จะต้องมี employer เป็นคนยื่นให้ ซึ่งอันนี้จะต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่า PERM นะคะ ซึ่ง PERM เนี่ยก็คือ Permanent Employment Certification ค่ะ แปลว่า company เนี่ยนะคะ เขาต้องมีการเอา job posting เนี่ยไปโพสต์ในตลาดก่อน คราวนี้พอเขาโพสต์ปุ๊บเนี่ยเขาต้องมีระยะเวลาในการรอด้วยว่ามีคนอเมริกันเนี่ยเขาเข้ามาสมัครมากน้อยแค่ไหน คนอเมริกันเนี่ยเขา qualify กับตำแหน่งนี้ไหม ถ้ามันไม่มีคนอเมริกันที่เขา qualify เพียงพอเนี่ยเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องสปอนเซอร์ให้เรานะคะ ซึ่งเป็นคนต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำงานในตำแหน่งนี้ค่ะ ซึ่งแปลว่าระยะเวลา 6 เดือนถึง 2 ปีเนี่ยเราจะต้องรอให้ PERM เนี่ยนะคะ มันทำการพิสูจน์แบบไปก่อนว่าเนี่ยมันไม่มีคนอเมริกันเข้ามาจริงๆ เขาถึงจะมีสิทธิ์ที่จะยื่นแอปพลิเคชันของเราค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะใช้เวลาที่ค่อนข้างนานกว่า แล้วก็ที่สำคัญก็คือพ่วงอยู่กับ company ถ้าเรามีการย้ายงานใดๆนะคะ เราอาจจะต้องมีการผ่าน process ของ PERM อีกครั้งค่ะ คราวนี้มาถึงส่วนที่เราก็ยื่นสิ่งนี้เหมือนกันก็คือ EB2 NIW นะคะ หรือว่า National Interest Waiver เดี๋ยวยังไงเรามาลงรายละเอียดกันในคลิปหน้านะคะ ว่ายื่นยังไงเรายื่นด้วยโปรไฟล์อะไรนะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ไทม์ไลน์เป็นยังไง ได้รับการ approve เมื่อไหร่ค่ะ คราวนี้ตัวของ NIW นะคะ ก็คือ National Interest Waiver ต้องบอกเลยว่าถ้าใครที่มีความสามารถพิเศษนะคะ หรือว่าเป็นงานลักษณะงานที่เป็นที่ต้องการของประเทศอเมริกาก็สามารถยื่นที่นี่ได้ เราโชคดีมากๆว่าไปเจอเพื่อนนะคะ เราก็ไปเจอรุ่นพี่ที่แนะนำให้ยื่น NIW ค่ะ เพราะว่าเราทำงานในสาย Biotech นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยทำงานทางด้าน แอนติบอดีที่รักษาคนที่เป็นมะเร็งค่ะ ก็เลยสามารถที่จะยื่นในเรื่องของมะเร็งเนี้ยซึ่งเป็นงานที่เป็นที่ต้องการของในอเมริกา โชคดีมาก ๆ ที่ได้ NIW ค่ะ EB2 NIW นะคะ เป็นการยื่นที่ยื่นได้ด้วยตัวเองเลย ไม่ต้องผ่าน employer นะคะ ในช่วงที่เรายื่นเนี่ย ก็ถ้ายื่นจากโปรไฟล์ที่เราทำงานอยู่ใน company เนี่ยก็โอเคเลย แต่ว่าถ้าหลังจากลาออกมาแล้ว หรือว่าเปลี่ยนงานเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้ายังอยู่ในสายเดิมก็ยังสามารถที่จะรอแอปพลิเคชันนั้นต่อไปได้เอาล่ะหลังจาก EB2 นะคะไปที่ EB3 นะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มี skill worker หรือว่าอาจจะไม่ได้มาเรียนต่อปโทปเอกนะคะ ก็จะเป็นวีซ่าที่สำหรับคนที่มีปริญญาตรี แล้วก็ต้องการจะมาทำงานที่นี่ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้คุ้นชินมากนะคะ แต่ก็มีเห็นเหมือนกันว่ามีคนที่ได้ EB3 ค่ะ สำหรับ EB4 นะคะก็คือ Special Immigrant นะคะ ก็จะเป็นคนที่ย้ายมาอยู่ในประเทศอเมริกาด้วยสาเหตุของศาสนา หรือว่าการจอย US Army ค่ะ ก็สามารถยื่น EB4 ได้ และสุดท้ายก็คือ EB5 ค่ะ ก็คือ Immigrant Investor ซึ่ง Investor เนี่ยมีกลุ่มของวีซ่าที่มีข้อจำกัดนะคะ ที่แตกต่างกันไปในแต่ละประเภท อันนี้อาจจะต้องไปลองหาข้อมูลกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้คุ้นชินในส่วนอันนี้มาก แต่อยากบอกว่า EB5 ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกของคนที่จะเป็น Investor ที่นี่ด้วยค่ะ วีซ่าในกลุ่มอื่นๆ ที่เราก็ยังพบเห็นกันบ้างนะคะ ก็อย่างเช่น O1 วีซ่านะคะ ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ยื่นได้ถ้าใครที่มี extraordinary ability นะคะ อย่างเช่นเป็น scientist ที่มี publication หรือ citation สูงๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีความสามารถด้าน artist ที่มีการตีพิมพ์ต่างๆ หรือว่ามีผลงานโชว์ระดับโลกอะไรอย่างนี้ก็สามารถยื่น O1 ได้ค่ะ แต่คราวนี้ก็คือ O1 เนี่ยมันไม่ใช่ Green Card ที่เป็น permanent resident นะคะ จะต้อง มีการ renew แล้วแต่ว่าเราได้ O1 ประเภทไหน ถ้าบางทีได้ O1 1 ปีนะคะ เราก็ต้องมีการ renew ทุกๆ ปี หรือว่ามีการ renew ทุกๆ 3 ปีค่ะสำหรับ investor นะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งวีซ่าที่เรียกว่า E2 นะคะ อันนี้ก็แปะไว้เฉยๆว่ามีประเภทนี้ด้วย แต่ว่าไม่มีความรู้จริงๆค่ะ ไปในส่วนสุดท้ายที่เราเคยได้ยินมาบ้างนะคะ ก็คือ L visa ค่ะ L visa ก็คือการที่เราทำงานอยู่ที่ประเทศอื่นๆ แต่ว่าอาจจะเป็นสาขาของบริษัทที่อยู่ในอเมริกานะคะ แล้วมีการ transfer เกิดขึ้น ซึ่งอันนี้ก็จะคล้ายๆกับการที่เป็น manager level แล้วก็ต้องการ transfer มาที่อเมริกานะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับบริษัทล้วนๆเลยว่าเขาต้องการที่จะยื่นวีซ่าชนิดนี้ให้เราหรือเปล่าค่ะ เอาละค่ะและนี่คือภาพรวมทั้งหมดของวีซ่าในประเทศอเมริกาค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะเข้ามาทำงานที่อเมริกา แล้วถ้าใครนะคะที่สนใจ Green Card ชนิด EB2 NIW นะคะ อย่าลืม Subscribe WOWnderful ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาคุยเพิ่มเติมในเรื่องของ NIW ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กด Subscribe WOWnderful ด้วยแล้วเราเจอกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ บ๊ายบาย